สำหรับชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ในปี 2569 นี้ ถือเป็นปีแห่งจุดเปลี่ยนของความสำเร็จ และการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจครับ พยากรณ์รายไตรมาส ไตรมาสคำพยากรณ์ มกราคมถึงมีนาคม ช่วงของการจัดบ้าน จัดระบบงานเก่าๆ มีเรื่องให้กังวลใจเรื่องครอบครัวบ้าง แต่จะผ่านไปได้ เมษายนถึงมิถุนายน เริ่มมีความคิดอยากทำโปรเจกต์ใหม่ การเจรจาติดต่อเริ่มเห็นผลลัพธ์ การเงินเริ่มขยับดีขึ้น กรกฎาคมถึงกันยายน ช่วงท้องของปีเลยนะครับ โชคลาภพุ่งเข้าหา ความรักสดใส งานสร้างสรรค์ประสบความสำเร็จสูง ตุลาคมถึงธันวาคม ชีวิตลงตัว มีชื่อเสียงและการยอมรับ ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากการลงทุน สรุปปี 2569 ของชาวราศีมีน คือปีแห่งความสุขที่แบ่งบาน หลังจากที่อดทนกับความรับผิดชอบมานาน ปีนี้จักรวาลจะตอบแทนคุณด้วยโอกาสที่สดใส และความรักที่อบอุ่นครับ